ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນນະ ໃນຍາມເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ມາລັດໄກ່ໄດ້ຫຼາຍອາທິດແລ້ວ ແຖວນີ້ກໍເລີຍອອກມາລັດໄກ່ປ່າລົງຄອນນະ. ໄປລຸ້ນໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນອື່ນຂໍຂອບໃຈພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈ ແລະ ຕິດຕາມຮັບຊົມຕະຫຼອດເດີພີ່ນ້ອງ. ດຽວມື້ນີ້ເຮົາມາຢູ່ໂຊນແຖວທີ່ເຮົາເຄີຍມານີ້ລະ. ໄປເບິ່ງວ່າມັນຊິຂັນແຕ່ເຊົ້າຢູ່ ເພາະວ່າອາກາດຮ້ອນຊ່ວງນີ້ນະ. ຍັງໜາວຢູ່ຮະ ເພາະວ່າຊ່ວງເຊົ້ານີ້ມັນເຢັນ ແຕ່ວ່າຕອນກາງເວັນນີ້ຮ້ອນແລ້ວ ມັນມີລົມແລ້ວ. ຄິດວ່າເລີ່ມຂັນແລ້ວ. ພໍດີກຳລັງຈະຍິງ ມັນໂດດກ່ອນ ມັນເຫັນກ່ອນ. ໂອ້ ຕອນນັ້ນຍັງຂັນຢູ່ເທິງ ມັນຢູ່ຕົວນີ້. ໂອ້ ທາງພຸ້ນກໍຕາຍ ດຽວນຳໄປທາງພຸ້ນອີກ.
เฮาไปเชื่อกะแต่อุ่นเลย บ่อนกระตากกะ เลาะมือนะวันนี้ ชัวร์บ่มานเลย เฮาไปฮอดเลย กำลังจะยิง ฝันไปเห็นก่อนใช่ ยกเชื่อแล้ว กระโดดก่อน บัดนี้เฮาก็สิได้กลับบ้านนะ เดี๋ยวมื้อนี้สิได้เดินทางขึ้นป่าอีกกับบ่าวไก่สองคนนะ น่าจะสองคนพี่น้อง เพราะว่าทีมงานเฮาบ่ว่างช่วงนี้ ก็เลยลุยสองคนเลย ติดตามรับชมไปนำกันพี่น้อง เป็นตอนแลงแล้วพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิได้เดินทางขึ้นป่ากับบ่าวไก่พุ้น เพิ่นมาท้าเฮาก็แต่ตอนกลางเว็นพุ้น เฮาผัดคาเวะเด้ ก็เลยมากับการขนาด ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่เกือบ 4 โมงแล้วล่ะ เดี๋ยวเฮาสิเดินทางขึ้นป่าสองคนมื้อนี้ ตามรับชมไปนำกัน ไป เดินทางค่ำๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย จักโมงแล้วจังสิฮอด เมื่อกี้นี้แวะซื้อเครื่องซื้อของสักนิดสักหน่อย ของใช้พี่น้อง โหดนึ่งข้าวเด้ มันไฟไหม้ละ เลยเอาใหม่ โอ้ บ่าวไก่เพิ่นนำหน้า ทางบ้านนอกเฮา โอ้ ยามแลงก็แบบนี้ละ ขี้ฝุ่นขนาด เวลารถกาย รถผ่าน โอ้ คันก่อนนี่ก็เต็กรถใหญ่จ้ำ ขี้ฝุ่นขนาด ตอนนี้ก็เดินทางมาวิดเซ่แล้วเนาะ จะค่ำละ จะหมดแสงแดดละ จักโมงแล้วจังสิฮอด เดี๋ยวไปฮอดพุ้นจังถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง ว่าใช้เวลาในการเดินทางจักชั่วโมงนะ ยามดินทรายก็ยะนำดินทราย ยามฝนก็ยะนำขี้ตมนะ ตอนนี้เดินทางมาฮอดด่านแล้วพี่น้องแต่ว่ายังมาฮอดที่พักนะ ถ้าบ่ไกลก่อน พอดีเดินทางมาชั่วโมงปลายๆน้อยๆนึงพี่น้อง ชั่วโมงประมาณ 5-6 นาทีนี่แหละ ฮอดพีนะ ฮอดด่าน ใช้เวลาเดินทาง พอดี6 นาทีนะฮอดด่านแต่ว่า ตอนนี้หาที่พักเราก็ยังไกลเติบ ยังไปอีกประมาณ2 กิโลพุ่นละ ฮอดจุดหมายปลายทางพอดี พอดีตั้งเงินแดงพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาทานมานี่ก็พอดีประมาณ30 กว่านาทีนะ พอดีเห็นไก่ป่าอยู่นี่3-4 ตัว อยู่ทางเฮานี่ยังบินเฮานี่แหละเดี๋ยวเฮาจะ ไปดักเบิ่งบางทีได้ยินเสียงมันขึ้นนอนคอนนะ มาฮอดก็ไปเลาะเลยได้ คำละยังไม่ได้แนวกิน ไปเลาะเบิ่งไปเบิ่งกงให้ จะว่ากระเหาะยังเฮาอยู่มั้ยจะ ไม่ได้มีห้อยคนขึ้นมาแถวๆนี้นะ ห้อยก็แต่เฮา ห้อยแต่เฮาอยู่พุ่นแหละนี่ ห้อยเหยียบ ชนคนมีค่อยขึ้นมาไปเลยนะ บ่มีนกจักโตเลยวะเย็นสมอยอยู่ บ่เห็นก็เหาะจักโตเลย เลาะนะ เลาะมือทั้งพุ่นแหละ อยู่ป่านะยังล่มคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามันก็ มีถึงขั้นว่าแห้งไปเลยล่มก็ ล่มคือเก่า หวังว่ามันจะมีลมเมื่อคืน พอดีเราเห็นห้อยหมูมันมาดูดตามทางรถนะดูดห้อยรถเราลงรอบก่อน แมลงจังไปเลาะเบิ่ง คันมันสงัดลม ออกมาเอาด่านพอดีลืมคำนะ แต่ว่า ยังไม่ได้ยินเสียงรถบ่ไกลขึ้นมานะ แต่ว่า เพิ่นออกมาฮอดด่านแล้ว นำหลังกันมาแล้วจะ มีเห็นค้าทำทบขึ้นมานี่นะ ยังมีขึ้นมาอยู่ โอ้มีลมไปหน่อย มาหอดที่พักแล้วก็ดังฟืนดังไฟไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ไก่เพิ่นก็ขึ้นมาแล้วเพิ่นลงไปเบิ่งกกไห้กกนั้น เป็นไงนกมาเฮาจักดี
บ่มันขำ
แล้ว
เขาไปกลางดงไปแห้งมือ
เฮาก็ เฮาไปเบิ่งอยู่หั่นก็บ่เห็นบ่มีเลยมากินเลยแล้ว
ต้นเช้า
มาฮอดก็
มา โดบก่อน
พอเจียวกระปุกนั้นโลดบ่คือเอาทิมเนิงแล้ว
แม่น
ถ้ากันถ้าไปเบิ่งกกให้มีก็ฮอดจักเตอโอ้ขอแห้งโลดมื้ออื่นมีขอจักเตอเยอะเป็นลื่นแล้ว
ทิมรถกระบอกเลยนะ
<laughs> นี่เจียวก็ตลบโกดยังยังอยู่นะ
มากครับ
มาก็ยังได้พอเจียวโลดคือ
ทำก่อนเลย
แต่ว่า ถ้าเบิ่งสักพักหนึ่งมันดึกๆเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกกให้แต่ละกกนะบางที่โตเห็นเฮากินก็มีเลย เดี๋ยวไปเพราะว่ามันช่วงนี้มันเดินมืดนะ ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเลาะ ลองเบิ่งก่อน จังกลับมานอนนะแต่ว่ามื้อนี้ก็ลมแห้งอยู่ น่าจะมืดคืนแล้วล่ะเบิ่งกลับ ตะโกโก้ ไป
เห็นปะ
มันเฮาแล้วแหละป่านนี้ เธอหมานก็มีได้ มีคักทอมันล่มแห้งหน่อย ก็สงัดล่มแล้วคักหากิน ไปการก็มีโอกาสเจออยู่สัตว์ บ่พอนะ พอตะกกให้บ่พอหยังบ่พอเห็น เลาะไปเบิ่งจุดไหม จุดนี้บ่มีนะ มากกที่สองก็บ่เห็นหยังเลยนะ เห็นแต่ไม้
เขาจะบอก
ถ้าเบิ่งมืออื่นแหละกกนี่ ไปกกไม่อีก บ่ไก่พอเม่นนะพี่น้อง แต่ว่ามันมาทางนี้แหละ
โอ้ยโน
มัน เห็นกระโตมันข้างใน
เห็นกระโตข้างใน
คือยิง
อยากยิ่งแล้ว ข้ามไม่
คือ
มาผีเลย
เลาะมือนะ แล้วมีคนเข้ามา มีคนมาการแต่ เอาฟืนมาดังไฟก่อน กลับมาฮอดบอนแล้วพี่น้องเอ้ย พอเม่นกับบ่ได้ยิงครับ โอ้ยมันล่มแน่ไม่ได้ยินเสียงมันเลน ลัดบ่ทันนะ บ่ใกล้เพิ่นเจอแต่เฮาย่างกายไปบ่เห็นมัน เฮาไปเบิ่งกกไห้กกที่3ก็ บ่มีหยังเฮามากินเลย สงสัยเฮาก็เฮาดึกนะ หาพักผ่อนบัดนี้เอาฟืนมาดังไฟ ฟืนบางใหญ่เลย แบะมา เอาถ้าพบกันมื้ออื่นเช้าพุ่นละ พักผ่อนก่อนบัดนี้ สบายดีตอนเช้าอีกคือเก่าพี่น้อง นี่ได้ยินแต่เสียงลม มันคืนเลยลม แห้งขนาด อย่าว่าได้ไปเฮาไปเชื่อกกให้แล้วก็เหาะมีเฮา วีนนะ ลมในนี้ฮะก้อนนี่ก็เป็นแบบนี้แล้วก่อนนะขึ้นมาก็มันลมแห้งก็เหาะก็จนมีเฮากกให้
กกนั่นนะสีขาวอยู่ แต่กกนี่ ใช่ไหม
มันสูง มันก็เฮาคือกันนั่นแหละค่ะมันมี
มีเนาะ
นี่ก็แจ้งเลยเราจะพื้นจะพาแล้ว6 โมงเลย ยังมืดอยู่พี่น้อง พอดีเฮาหยางฮอดกกให้พอดี ฉันนี่ก็เหาะเฮาเลยได้ค่ะมันมีลม โอ้ลมขนาดเลยลมมัน กูกอยู่ มาฮอดกกไห้เลยนะ เห็นก็เหาะสองโตนะเฮากิน กระเหาะนี่เฮาหลายโตอยู่กระเหาะแดงอะ แต่ว่าเฮานั่งท่าคือ ท่ายิงกระเหาะ กระเหาะใหญ่นะกระเหาะหมอ มันต้องมานะ เพราะว่า มันเงียบได้2-3 วันแล้วมันไม่มีเพื่อขึ้นมายิงแถว มันน่าจะเฮา ถ้ายิงกระเหาะใหญ่ก็บ่มาจักเทื่อ กระเหาะแดงอะจนมันออกไปหมดแล้ว บ่มีแล้ว เหลือแต่นกน้อย กระเหาะแดงมัน3 โต4 โตนี่แหละ มันกินอิ่มแล้วมันก็ออกไปนะ แต่เฮาถ้ายิงตัวใหญ่เพิ่นบ่มาเลย ถ้าเบิ่งอีกจักหน่อยครับมีเห็นก็ สิไปกกให้โตอยู่หลุมพู้นนะ กกนั้นมันสิเห่าดีก็ฮ้อน ย้ายไปกกใหม่ มันไม่เห่าเลยล่ะ ก็เหาะ มันอิ่มแล้วมันก็บ่เข้า ช่วงบ่ายมันจึงสิเห่าอีก ก็เหาะบ่หลายกก มาฮอดกกนี่ก็ยังบ่เห็น บ่เห็นกระเหาะเห่า มีแต่นกน้อย ไก่ป่า ไก่ป่าเห่ามันเป็นนี่นะ มันย่างออกไปบ่ มันยังสะหากิน ชัดๆชัดๆอยู่ ไก่เป็นหมู่เลย ประมาณ5-6 โต ง้างปืนไปได้เบิ่ง ดอกแก๊บลักตกออกไม่เห็น ยิงก็โอ้ย อยู่ใกล้ๆนี่โลดไก่ป่านะ โอ้ยเสียดาย ลืมเบิ่ง ง้างนกหรือว่าดอกแก๊บลักออก ไปเลยบินไปหมดแล้ว บินแตะไปหมดแล้ว เดี๋ยวเฮาเพิ่นยิง โอ้ย เสียดายเด้ เสร็จเรียบร้อยนะ อยู่เดี๋ยวนี้โลดไก่ป่านะ ไก่ตั้งหลายโต ยิงไก่ผู้กินนี่นะ นกน้อยเห่าหลายขนาด นกมันจุก แซว โอ้ ว่าแล้วก็ยังเสียดายอยู่ เสียดายไก่ป่ามันก็ยังเรียบร้อย มันไปยังอยู่ใกล้ๆ เลย เฮาเห็นก็แต่เฮาย่างเฮามาฮอดแล้ว มันย่างลิบลิบลิบ เฮาคิดว่ามันออกไปแล้ว แต่จริงมันยังอยู่หั่นคือเก่า ไก่หลายโต เดี๋ยวถ้ายิงก็เหาะ ยิงนกเป่านะ จักมันสิเห่าหรือบ่ ได้ยินอยู่เสียงมันฮ้อง ตอนไก่บินเมื่อกี้นี้ เสียงฮ้องแซวๆ ก็เหาะ ส่วนหลายมันขึ้นกินอยู่แต่เทิงพุ้นงานะ มันบังนะ มันสูง มันล่มก็ดอก มันเยอะขึ้นสูงไปเลย มันล่มแฮง นั่งเป็นชั่วโมงยังบ่เห็นนกเข้ามา ยังบ่เห็นนกเป่ากระเหาะเห่าเลย นกมันจุกเสือเห่าหลาย ผาดอีแล้วมันนี่ ฟ้าวอีแล้ว เสือยิงไก่กัน มันมีปัญหาเรียบร้อย แต่ไก่พุ้น มันล่มนะ พวกกระเหาะ พวกนกเป่า มีเยอะเฮากิน ล่มแฮง เดี๋ยวเลาะมือไปเบิ่งกกที่มื้อเช้านี้ แล้วก็เลาะมือเลย มีนกคอ เขาจะมันจะลงมากินมาให้ เลาะมือนะ ว่าจะต่อนกคอพัดลืมอันนะ ลืมโทรศัพท์ เสียงนกคอพัดอยู่ในโทรศัพท์เบิด โอ้ อากาศก็สิใกล้ๆได้แล้ว หยุดลมได้แล้วพี่น้อง เงียบแล้ว ตอนแลงนะ ก็เหาะ คันมันเงียบเนี่ยเฮากินแน่นอนเลย แต่มันมีลมอีได้ เก็บใบนี่มากินกับแจ่วพี่น้อง บางเทื่อบ่ไก่ไปได้ เพื่อเราสิได้พอแจ่ว ใบมันย่าน ใบมันอ่อนงาม กลับมาฮอดที่พักแล้ว บ่ไก่เพิ่นยังบ่ทันมา หมานบ่ ขี้เถ้านะ มาฮอดก็นึ่งข้าวทาบ่ไก่นะ ยังทันมาอยู่ ซื้อโหดขึ้นมาใหม่เลย เอาใหม่เลยนะ โหดซิกเอานะ มันคืออันนั้น เวลาเฮาดังไฟลุกๆ แล้วมันจะไหม้ มันไหม้คางมัน ใช้โหดอันนี้มันจะบ่ไหม้ นึ่งข้าวก็สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิได้พักเชิงเล็กจักหน่อย แล้วก็สิเอาไก่ไปนำ ไปฝากผู้บัดนี้ ไปเบิ่งกกไฮสองสามต้นอยู่พุ้นละ เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปพุ้นละ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายืดยาวขนาด บ่ได้หยังเลย เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ ขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมตลอดเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายพี่น้อง